นี้เราจะไปคอนโดกันนะคะ อันนี้อาหารที่สิเอากลับนะคะ เสียไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อน แล้วก็จะเอากับข้าวไปกินที่คอนโด นี่ว่าสินอนอยู่คอนโดค่ะ แม่น้อยมาแม่น้อยปวดขา มันลงขาพี่น้อง ไปเอามือไปซุน เอามือไปซุนปุ่มเป็ด เดี๋ยว ไปเอากุญแจบ้าน แม่น้อยเพิ่งอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนคักฝนแหน่ฝน ฝนดีฝนใด เอาหวีมาจะเอาไปไว้ใส่พี่น้องเอ้ย ของลือกระเป๋าออก ไปกินยาก่อน แล้วค่อยไป หลานจะไปส่งนะคะ เดี๋ยวหลานไปส่ง เก็บพวกชาร์จแบตก่อน เพราะว่าไปพุ่นบ่มีที่ชาร์จ ต้องเอาไปนำ กุญแจคอนโด โฉนดคอนโดนะคะ แล้วก็สิเก็บยา เอายาไป แล้วก็สิเอาของไปฝาก ผู้จัดการที่ดูแลห้อง พอแล้ว อันนี้ยาไม่เอาไป ขาตั้งกล้องอยู่คอนโดมีอยู่ เสร็จ ยาเจาะเบาหวาน บ่ต้อง มันอยู่ในกระเป๋านอน อ้วนไปแค่สองมื้อ เพราะว่าสิได้ไปใต้นะคะ ยังไม่มีเวลาขึ้นเหนือเลย เพราะเราจะไปใต้กันนะ อันนี้ก็ของเตรียมสังฆทาน แต่ยังบ่ได้ไป เพราะว่ามีเวลาอยู่ค่ะ ถ้าบ่ทันแม่น้อยก็จะ อันนั้นต้องเอาไปไว้บ้าน หรือว่าเอาไว้นี่ก่อน เพราะว่าเพื่อไปต่างประเทศ เพราะว่ากำลังเบิ่งปลูก เบิ่งนั่นอยู่ คันหาได้ไปต่างประเทศบ่ได้ไป เดี๋ยวก่อนกลับสิเอาไปไว้ตู้อยู่บ้าน เอาไว้นี่ก่อนเนาะ เพราะว่าขี้คร้านขนกลับมา โอเค ไม่เอาอะไรไปแล้ว แค่ห่อยา แล้วก็ของฝาก มันเป็นของเรา มันก็คือของเรากลับมา แม่น้อยเอาแต่ของที่บ่เน่าไว้นี่ก่อน ของที่สิเอาไป สิไปไว้ช่องฟรีซบ้านแม่น้อย เพราะว่าบ้านเจ๊เอื้อยช่องฟรีซแน่น พาพี่ปอนไปเที่ยวคอนโดนำก่อน ไปปอน เราไปเที่ยวคอนโดกับแม่นะ ขนของออกก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวจะเอาไปให้
น้าว่าสิไปคอนโด แต่ว่าน้าสิกินข้าวก่อน ให้โตไปส่งก็ได้ เดี๋ยวน้าเสร็จก่อนน้าสิบอก
ฮะ
ฮะ
ก็นั่งถ่าก็น่าจะไปกดให้
เออ บ่มีเงินเด้ สิเอาไปจ่ายค่าคอนโด
ฝนมันเพิ่งหยุดนั่น บ่ได้มันไปไหน
ขนมก็เลยสิเน่าก่อนเนาะ บ่ได้บาตร บ่ได้ไปใส่บาตร มื้อที่สามแล้วพี่น้องเอ้ยมันยังลงขาอยู่นางเครื่องมาเห็นบ่นี่มันบวมมันเจ็บมันเค็งมันตึงเบิดนี่ แม่น้อยว่าเดี๋ยวแม่น้อยไปคอนโดแล้วเดี๋ยวสิออกไปโลตัสข้างบ้าน หม่องแม่น้อยเคยนวดเขานวดจับเส้นดีดี มึงนี่บวมเลยเจ
เอาเบิ้งดึงขึ้นเบิ้ง ไปทางไหน
ทั้งสองข้างหมดแล้วนี่ตั้งแต่เข่าลงด้วย
น่องน่องมันเนาะ
มันตึงเลยไหม สองมือสามมือแล้วมันยังบ่ลง
พอมากก็เสือกหมดพอดี
พ่อขอบคุณมาก
นั่งคือมันก็ได้เด้อ
ไหวคือแสบเถอะบาดนี้
โอ้ยมันก็เย็นจังสั่นละ
มึงแน่ ผักบุ้งยอดงามงามพี่น้อง ดังโกดัง มันมีแต่ปุ๋ยเนาะแถวนี้มึงแน่ ปุ้ยผักบุ้งพี่น้องเอ้ยผัดเนาะ ผักบุ้งคือยอดงามงามเจ ผักบุ้งมีแต่ยอดงามงาม โอ้ยข่อยสิเอาอันอย่าลืมเตือนได้มือกลับบ้าน สิเอาอันนั้นนะ สิเด็ดเอา ต้นหูเสือ
พับขาขึ้นนี่ล่ะน้ำท่วมไม่เห็นมัน
สิเอาอันต้นหูเสือไปกินโอ้ไปปลูกอยู่หน้าต่าง นั่น ข่อยเคยปลูกแล้วบัดนี้พ่อใหญ่เราบ่หดให้ข่อยมันก็เลย ตายข่อยเอาไปแต่กินกับแจ่ว นั่นน่ะต้นหัวเสือแม่น้อยสิเอากลับ เอาก้านไปมันก็นั่นอยู่เบิ่งแน่ผักบุ้ง โอ้ยกู
เออค่อยๆย่าง
ทะรุทะรวง